กิ๊กดู๋สงครามเพลงนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงใหม่ของรายการของเรานะฮะ
ใช่แล้วครับ การต่อสู้ระหว่างจังหวัดยโสธรกับเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครนะครับเรามีกติกาแบบใหม่
ครับ อ่า
จะมีการแข่งขันสองประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรก
เป็นการประชัน
เป็นการดวลเพลง
ประชันดวลเพลงนะฮะ
ดวลแบบว่าไม่ใช่ว่าเตรียมเพลงมาจากบ้านแล้วก็มาร้องว่าใครเพราะกว่ากันแต่เป็นการสุ่มจับฉลากเปิดป้ายมา
ใช่ อ่า เปิดแผ่นป้ายเปิดแผ่นป้ายมาเป็นคำคำไหนนะครับต้องร้องเพลงที่ขึ้นต้นในคำคำนั้น
เช่นคำว่ากิ๊ก สวยเลย
ผมร้องได้
ไหนร้องสิ
กิ๊กกิ๊กกิ๊กเปิดประตูเปิดออกดูอ๋อเป็นเธอ
นั่นก๊อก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 
อยู่สบาย อ๋อนี่ก็ก็ก็เหรอ
เออ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอย่าทำเข้าใจไหมหนู
กติการอบประชันดวลเพลง ทั้งสองทีมจะต้องร้องเพลงขึ้นต้นด้วยคำที่กำหนดภายใน ห้า วินาที โดยกรรมการทั้ง ห้า คนเป็นผู้ตัดสินว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
เอาละเราไปดูกันก่อนนะครับว่า ห้าแสน บาทจะเอาไปพัฒนาชุมชนของตัวเองอย่างไรทางยโสธรจะไปทำอะไรกรุงเทพจะเอาไปทำอะไรไปชมครับ
ครับสำหรับเงินรางวัลที่จะได้จากการแข่งขันในรายการนี้นะครับ ทางคณะทีมงานนะครับได้คุยกันนะครับว่าจะนำไปพัฒนาบูรณะวัดทั้งเก้าคุ้มวัดในเขตเทศบาลเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ รวมทั้งให้เป็นทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนด้วยครับ
ยโสธรสู้ ยโสธรสู้ ยโสธรสู้
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของชุมชนแฟลตที่สิบแปดคลองเตยสามถ้าหากว่าน้องได้รางวัลมาก็ทางชุมชนจะเอามาพัฒนาแหล่งเสื่อมโทรมเช่นอาคารนะครับซึ่งอาคารสร้างมาประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้วก็ได้เอามาทาสีให้ดูสวยงามขึ้นเป็นกำลังใจของคลองเตยด้วยครับ
หกท่านมายืนอยู่ตรงนี้แล้วทางฝั่งผมนะครับจากยโสธรเมื่อกี้เห็นนั่งกันอยู่พรอมแพรมพรอมแพรมทางด้านโน้น
จ้า
เป็นชายหนุ่มล้วนๆ
จริงๆจะมีสี่คนในแต่ละทีม
อ่าแต่ว่านี่
คนสุดท้ายเก็บไว้ร้องเพราะเป็นไม้ตายตัดสิน
สุดๆนั้น อ่ามาดูสามหนุ่มของเราก่อนนะครับยังอยู่ในวัยเรียนทั้งสิ้นนะฮะนี่
เหรอฮะ
นี่เป็นหัวหน้าแก๊งแว้นนะครับประจำยโสธรนะฮะ คนนี้ คุณโก้อายุอะไรปีนี้
ครับ เออจะยี่สิบเจ็ดพรุ่งนี้ครับ
จะยี่สิบเจ็ดพรุ่งนี้แปลว่าวันนี้ยี่สิบหกกว่านะฮะ
ครับ
ทำอะไรที่ไหน
ครับ
คุณเนี่ยทำอะไรที่ไหนครับ
ตอนนี้ก็ทำที่นี่แหละ
ทำที่นี่ ถามว่าเรียนหนังสืออยู่หรือทำงานแล้ว
อ๋อตอนนี้
ครับ
เรียนหนังสืออยู่ครับ
ยังเรียนหนังสืออยู่ที่ไหนที่ยโสธร
ครับ
เรียนเป็นยังไงฮะปวชปวสการศึกษานอกโรงเรียนหรือว่าศึกษากันเอง
ครับ
ปวสสอง
ครับผม
อย่างเงี้ยอะไรฮะ
ปวสประวัติเสียเหรอคะ
ประวัติเสียไม่เสียเหรอฮะไม่มีอะไรจะเสียเลย
สังเกตการพูดนะครับมาจากยโสธรแน่ๆนะครับประวัติเสียแล้ว ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
ให้เขาว่าวได้ไหมคะว่าวว่าวได้ไหมคะ
ว่าวอีสาน
ว่าวโชว์ได้ไหมคะ
ทักทายคนยโสธร
เอาเบาก็เบา
อ่า
จะ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดยโสธรทุกทุกท่านนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกผมนะไม่ได้ครับผม
พูดยังไม่คล่องจะมาร้องเพลง อะไรเฮ้ยมาทำไมเฮ้ย น้องปาล์มน้องปาล์มไอ้นี่อายุไหร่ครับน้องปาล์มครับ
สามครับ
สามสิบสามเหรอเพิ่งสิบสามนะเพิ่งสิบสามนะร้องเพลงได้นะน้องปาล์มนะ
ไม่ได้ครับ
อ้าวไม่ได้โอ้โหแล้วมาทำไมลูก โอ้ยตายแล้วทีมเราท่านจะแพ้แล้วเว้ย
มาฝั่งผมเลยนะพี่นะ
ครับ
ฝั่งพี่เป็นชายหนุ่มสามคนนะครับแปลกมากวันนี้ยโสธรผู้ชายล้วน
ล้วน
คนผู้หญิงรอตอนจบของเราสามสาวสามเชยหน้าตาคัดมาแล้วว่า
สามสาวสามเชย
เตย
สามสาวสามเชยไม่
มีน้องนุ่มนิ่ม ไหนนุ่มนิ่มไหว้ไหว้ให้ดูซิว่าสวัสดีค่ะเออ กินข้าวบ้างป่ะเนี่ย นุ่มนิ่มอายุเท่าไหร่ครับ ยี่สิบดังๆดังๆทำงานอะไรคะ
ก็ตอนนี้ก็ร้องเพลง
ร้องเพลงแต่ไม่ใช่ร้องธรรมดาร้อง
ไม่เพราะ
ร้องไม่เพราะ ทุกวันนี้มีร้องกี่ล้านคะ
ก็ สามสี่ล้าน
สามสี่ล้านต่อเดือนนะพี่นะ
เออพี่ภูจะไปไหนครับ
อะไรฮะ
ทำไม
จะไปไหนครับ
ขอนั่งใกล้ๆพี่ตอนนั้นไม่เห็นเลยเลยอ่ะ มันบังผมหมดเลย
ผมบอกไปแล้วบอกว่าจะแข่งเข้ามาก็ไม่เชื่อ
ไก่ก็บังตั๊กก็บังผมก็ต้องเอียงปวดคอ
พี่กิ๊กพี่กิ๊กเอางี้สิสงสารชมพูเขาเขามองไม่เห็นใช่ไหมคะแล้วก็ให้กรรมการเหลือแค่สี่คนพอ ได้ไหม
ก็ได้
เห็นได้ไหม
ผมเห็นชัดแจ๋วเลยอ่ะ เห็นไปถึงข้างหลังฉาก
อ่ะคนแรกน้องนุ่มนิ่มคนที่สองน้องอ้อมนะครับน้องอ้อมทำงานอะไรครับ
ตอนนี้เป็น ที เอ อยู่ที่โรงเรียน
ที เอ เป็นอะไรคะ
เป็นผู้ช่วยครูค่ะ
ผู้ช่วยครูอยู่ที่โรงเรียน
Kiss International
โอ้โรงเรียนนานาชาติด้วย Speak English Speak English
เฮ้ยเฮ้ยดู หัวเราะหัวเราะยังฝรั่งเลย
เออ
หัวเราะยังฝรั่งเลยอ่ะเออนี่สอนอินเตอร์จริงนะหัวเราะยัง
เออเมื่อกี้เห็นป่ะ
หัวเราะฝรั่งมาก
หัวเราะแบบฝรั่งอ่ะ
ของแอฟมากเลยอ่ะ
อ่าไหนไหนพูดอังกฤษเชิญชวน
ฮะ พูดว่าอะไรด่ะ
เชิญชวนให้ชมเชียร์ทีมของเตย
Okay, today I'm Pimpana Supara Goson. Now I'm presenting.
อืม เหมือนนางงามอ่ะ
Um, โอ๊ย
น้อง น้องอ้อม
เขินแล้วว่า
พี่อยากจะบอกน้องอ้อมใหญ่นะหนูเนี่ยยังพูดภาษาอังกฤษไม่เพราะนะมันยังไม่ชัดหนูต้องฝึกดูจากพี่
ดูอย่างพี่เขาอ่ะ
มายืนตรงนี้ดูนะ This is a chair เอาสิ No No
โอเคคนที่สองเป็นอยู่โรงเรียนนานาชาตินะครับเป็นผู้ช่วยครูคนที่สามน้องหวายทำงานอะไรคะน้องหวายทำงานอะไรครับ
สวัสดีค่ะ เป็นประชาสัมพันธ์ค่ะ
ประชาสัมพันธ์อยู่ที่
ค่ะ วิทยาลัยเซาท์อีสต์บางกอกค่ะ
เป็นไงล่ะอ่ะ This is a chair
เดส
สู้ชาวยโสธรไม่ได้แมกนัม This is chair
ลำพังผมพูดภาคกลางยังไม่ชัดเลยครับ
โอเคพี่กิ๊กแข่งเลยดีกว่าแปดแผ่นป้ายจากฝั่งพี่ครับ
มา อ่าแปดแผ่นป้ายนะฮะเริ่มต้นด้วยธุรกิจห้าดาวนะครับสบู่เป็นเน็ต ซี เอ็น อี เนสวิต้า ดีแคชนะฮะ ลูกชิ้นเนื้อโกเด้งนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่น ผ้าอนามัยลอรีเอะ แล้วก็ ซี พี เลือกอันไหนดีครับอันไหนดีครับ อันไหนเลือกไหน
ซี พี ครับ
สี พี อ่ะ
ผี
สี สี
ผี
พี
พี่
ผมอยากจะบอกว่าไม่แน่จริงไม่เกิดที่ยโสนะฮะ เอาป้ายซีพีนะฮะ ร้องเพลงทุกเพลงต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า
เตรียมกันเตรียมกันเตรียมกัน
เริ่ม เริ่มนะฟังผมร้องก่อน
แดงกับเขียวนะครับพอใจเขียวแดงเมื่อไหร่แพ้เลยนะครับ
เริ่มต้น
จับเวลาครับ
จับเวลาไปเฮ้ยเร็ว
ยี่สิบห้าวิครับ
ลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนจะเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกัน
กรรมการครับ
รออยากขอร้องอยู่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าพอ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 
ลืมตาตื่นมาพบว่าไม่มีเธออยู่บนโลกใบที่เคยเจอ
โอเคโอเคกลับมาจับเวลาครับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จับเวลา
ลืมตามองฉันยังคงเห็น
มีไหม
ความจริง
เอาละไงกรรมการ
ยังไม่ได้
หนึ่งเขียวสองเขียว
สามเขียวสี่เขียวพอจับเวลา
ลืมตาในน้ำที่คืนจนเช้าเพราะเรื่องเธอ
หนึ่ง สอง
ให้มันลบ
พอจับเวลาจับเวลา
ลืมใกล้ป่า ลืมโนรา ลืมนางลุง โล
เฮ้ยคำนี้ไป
ลืมเลยยังเธอ
เออ
เราเคยสัญญา
ไปพอพอจับเวลา
ไปเร็วเร็ว เริ่ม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 
ตาขึ้นมาพร้อมกับน้ำตา กอดตัวเองร้องไห้ เก็บกันไว้มานานข้างใน พอกันสักทีสำหรับ
ไม่ได้
หัวใจ
แดงไหมมีแดงไหม
ไปได้ไปได้จับเวลา
ไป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 คนหนึ่งไปเร็ว
ลืมผมหรือยังเธอแฟน
ไปเร็วหนึ่ง คุยกันคุยกัน
ลืม ลืมพี่หรือยังเล่าน้อง
ไปพอ พอจับเวลาจับเวลา
ไปไปไป
ลืม ลืม
ลืม
ลืมอะไรนะลืมอะไรเฮ้ย
บอกเลยเร็ว
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว โอเคครับ
เลยเวลาไปเยอะมากแล้ว
ทีมที่ชนะนะครับได้สิบคะแนนแรกคือทีมของยโสธร
เดี๋ยว
ในโจทย์ข้อที่หนึ่งยโสธรนำไปสิบคะแนน
ไปดนตรีมา
พี่กิ๊ฟคะ
อะไรครับ
ขอเคลียร์กับไอ้แม็กนัมหน่อยอะ
อะไรทำไมฮะ
แม็กนัมแม็กนัมเพลงที่แม็กนัมร้องอะเพลงอะไรวะ
เพลงอะไรวะ
ลืมใกล้ป่า ลืมโนรา ลืมนางลุง เพลงลืมครับ
เพลงลืมเพลงลืม
ของมาริโฮน่าครับ
มาริโฮน่ามาริโฮน่า ยังเหลืออีกสองข้อ ยังเหลืออีกสองข้ออย่าเพิ่งดีใจไปคราวนี้
เออ เออ
ฟังผมเลือกแผ่นป้ายบ้างแปดแผ่นป้ายนะครับมีดังต่อไปนี้โรซ่า
เดี๋ยวเนี่ย
เป๊ปซี่ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater ดัชชี่ Attack Easy แวน Beautiful เครื่องปรับอากาศไดกิน และชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินของเตยเลือกอะไรครับ โอ้มีแต่เด็กมีแต่เด็ก
ขอแบบ easy easy
Easy easy เหรอ At the easy เหรอ
easy
จะต้องร้องเพลงที่มีคำขึ้นต้นว่า
พร้อมจับเวลา
อะไร ไปเลยคนแรก
รู้ดียิ่งกว่าใครรู้ใจเธอดีหนึ่งเสียงและท่าทางนี้
จับเวลา
รู้
เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ย กรรมการว่าไงกรรมการ
ได้
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
อะไรเรา อะไรเราอะไรรอจังหวะเหรอรอจังหวะ
เรียบร้อย
ผมลืมเนื้อครับ
แล้วลืมเนื้อ เฮ้ยออกมาแล้วได้ได้คำแรกรู้ แต่ในใจแต่ในใจกูไม่รู้อะไรเลย
รู้
เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ย กรรมการว่าไงกรรมการ
แดงแล้วแดง
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบ
ดูดูคุณชวนเนี่ยกูบอกมึงแล้ว แม่น่า
ตอนนี้นะครับเป็นนั้นว่าสิบคะแนนในข้อที่สองเป็นของคลองเตย
ในโจทย์ข้อที่สองคลองเตยครับตีตื้นมาเป็นสิบคะแนนเท่ากันแล้วครับ
แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่สิบต่อสิบแต่กติกาของเราใครจะได้เปิดแผ่นป้ายต่อไปคือคนที่ได้คะแนนล่าสุดถ้าได้เป็นฝั่งของคุณดูนะฮะ
ครับ ฟังผมเป็นผู้เลือกนะครับ
อ่า
คุยกันแล้วว่าวันนี้อยากได้สีขาวข้างล่าง
สีขาวข้างล่างได้เข่ง
ได้คิด
จะต้องร้องเพลงที่มีคำขึ้นต้นว่า
เอามา
ใคร